เคยมีเกมไหนไหมครับที่คุณเล่นไปแล้วกลับรู้สึกเหงาแบบบอกไม่ถูก โบราณสถานหรือว่าโบราณวัตถุข้าวของเก่าๆแล้วก็สิ่งผุพังอีกมากมายในเกม Hollow Knight มันไม่ได้เล่าผ่านคำพูดโดยตรงแต่มันเล่าผ่านนัยยะและสัญลักษณ์ต่างๆภายในเกมและไม่ต้องบอกก็รู้เลยว่าเกมนี้มันแฝงความเหงาอยู่มากมายเลยทีเดียวในช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเกม Hollow Knight กลับมาเป็นกระแสอีกครั้งนะฮะเนื่องจากภาคต่ออย่าง Silksong ก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะดีใจนะฮะที่ได้มีการกลับมาพูดถึงอีกครั้งถ้าถามว่าผมเนี่ยรู้จักกับเกมนี้ได้ยังไงก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อ 8 ปีที่แล้วครับ
พอแล้วหยุดเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมเนี่ยได้รู้จักกับช่องแบนโจแล้วก็ได้ดูเขาเนี่ยทำรีวิวชั้นเลวเกี่ยวกับเกม
หยุดแป๊บหนึ่งก่อนมันต้องเป็นอะไรผิดพลาดแน่ เดี๋ยว ขอกู Google แป๊บหนึ่ง
Hollow Knight และผมก็ชอบ setting ของเกมนี้มากๆแต่ต้อง
เหี้ยอะไรเนี่ย
disclaimer ก่อนว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ชอบเล่น Metroidvania มาตั้งแต่แรกนะฮะแล้วก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์กับเกมแนว Side Scrolling เป็นสัดส่วนมากนะครับก็เลยทำให้ผมเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นเกมแนวนี้สักเท่าไหร่แต่พอมาเล่น Hollow Knight แล้วเนี่ยต้องบอกว่ามันได้ซึมซับกับ Metroidvania จริงๆเลยนะฮะเพราะว่า pattern ของ Metroidvania ที่ผมเคยเล่นมานะฮะมันจะให้อิสระแล้วก็สำรวจอะไรก็ได้กับผู้เล่นและเราเนี่ยก็จะไปเจอกับทางตันหรือว่าทางที่จะต้องใช้อะไรบางอย่างในการผ่านแล้วเราเนี่ยก็ต้องสำรวจไปเรื่อยๆแล้วก็จำแผนที่นะครับว่าเราเนี่ยจะต้องเอาพลังนี้ไปแก้ไขทางไหนที่เราเคยผ่านมาแล้วหรือว่าทางนี้เนี่ยจะต้องได้พลังอะไรถึงจะแก้ไขได้อะไรประมาณนั้นครับมันเลยทำให้เราเนี่ยได้มีการสำรวจอย่างอิสระแล้วก็สามารถไปไหนมาไหนก็ได้แล้วก็คิดแล้วก็จดจำแผนที่นะฮะถ้าเกิดลืมเนี่ยก็ชิบหายเลยทีเดียวแต่ในเรื่องความดีงามต่างๆเนี่ยหลายๆช่องคงพูดไปแล้วนะครับแต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงความเหงาที่แฝงในวิดีโอเกมให้ทุกคนเนี่ยลองคิดนะครับว่ามันเป็นคืนคืนหนึ่งที่เงียบเหงามากๆเลยไม่มีใครสักคนเนี่ยอยู่เคียงข้างคุณหรือว่าใครสักคนที่จะสามารถพูดคุยกับคุณได้แต่คุณกลับได้หยิบเกมอย่าง Hollow Knight ขึ้นมาเปิดเล่นและได้ซึมซับไปกับโลกของวิดีโอเกมนี้มันจะทำให้คุณเหงาขนาดไหนกันเชียวเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปท่องเที่ยวในวิดีโอเกมอย่าง Hollow Knight นี้ครับจะได้ซึมซับความเหงาผ่านตัวละครต่างๆภายในเกมและสถานที่ต่างๆว่ามันสวยงามมากขนาดไหนถ้าเกิดคุณได้ดูเนี่ยคุณก็จะรู้เลยครับหากดูเพียงตาแล้วเนี่ยมันก็สวยงามดีแต่หากฟังและจับใจเนี่ยมันจะสวยงามยิ่งกว่าเก่าครับ ความเหงานั้นคือการดำรงอยู่ท่ามกลางความว่างเปล่า นักปรัชญาอย่างไฮเดเกอร์มองว่ามนุษย์นั้นถูกโยนมาในโลกที่ไม่มีคำตอบตายตัวว่าเรานั้นเกิดมาเพื่ออะไร และเกิดมาทำไมกันแน่ ทำให้ผู้เล่นภายในเกมนั้นเกิดการตั้งคำถามมากมายว่าตัวละครเอกของเรานั้นคือใครกันแน่ และในโลกที่ล่มสลายอย่าง Hallownest นั้น มันเกิดอะไรขึ้นกับโลกแห่งนี้ และซากปรักหักพังมากมายที่สอให้เห็นว่าแทบจะไม่มีสิ่งมีชีวิตที่เป็นเพื่อนของเราอยู่แล้ว มันเลยทำให้เรานั้นเหงาอยู่ข้างในลึกๆนั่นเอง และด้วยเหตุนี้มันจึงทำให้เราเห็นถึงบาดแผลของประวัติศาสตร์ หรือว่าสิ่งที่เคยมีอยู่ อาณาจักร Hallownest นั้นในอดีตอาจจะรุ่งเรืองมาก่อน และเมื่อความรุ่งเรืองนั้นหายไป เหลือไว้เพียงแค่ซากเศษหินเศษปูน และร่องรอยที่เคยมีซากปรักพังนั้น มันคือสิ่งที่เตือนใจเราว่าทุกอารยธรรมยิ่งใหญ่สักแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องจบลงเหลือไว้เพียงแค่เศษซากเพียงเท่านั้น ถึงแม้ว่าโลกใบนี้มันจะยิ่งใหญ่สักแค่ไหน หรือว่า Hallownest มันจะเงียบเหงาสักเพียงใด แต่เราก็ยังเจอกับผู้ที่สัญจรไปมา ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมทาง หรือว่าสิ่งมีชีวิตที่ท้ายที่สุดแล้วเราไม่ทราบได้เลยว่าเขานั้นเป็นมิตรหรือว่าเป็นศัตรู แต่เราก็ยัง สัมผัสได้ถึงความเหงาที่เขามีอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว ปณิธานและเป้าหมายของแต่ละคนนั้นแตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเพื่อแสวงหาสิ่งใหม่ๆ การเดินทางเพื่อที่จะทะนงความเย่อหยิ่งของตน หรือแม้แต่การเดินทางเพื่อที่จะหาการต่อสู้ที่ดุเดือดและเหมาะสมกับการจากไปของตนเอง ภายในเกมเนี่ยก็สามารถพบเจอ NPC ได้หลายรูปแบบเลยนะครับ ทำให้เกมนี้เนี่ยอาจจะมีความเหงา และก็อาจจะมีความอบอุ่นอยู่บ้างในบางครั้ง ที่เราเนี่ยได้เจอสิ่งมีชีวิต หรือว่าได้เจอเพื่อนร่วมทางประกอบด้วยกับเสียงในเกมเนี่ยที่มันน่ารักมากๆ ทำให้ใจเราเนี่ยมันฟูอย่างบอกไม่ถูกเลยทีเดียว และรู้ตัวอีกทีเนี่ยเราก็หลงไหลแล้วก็ได้ หลงรักเกมนี้เข้าซะแล้ว ถึงแม้ว่าช่วงเวลาแห่งความเหงาเนี่ยมันจะทำให้เราเปราะบาง แตะนิดแตะหน่อยเนี่ยก็รู้สึกว่าเหมือนจะสลายหายไปแบบทันทีเลย แต่ว่าจริงๆแล้วผมว่าในช่วงเวลาแห่งความเหงามันมีค่ามากๆเลยนะฮะ มันได้ทำให้เราเนี่ยได้คิดอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็ได้ทำให้เรามองตัวเราเองว่าในส่วนลึกในใจเราเนี่ยมันกำลังว่างเปล่าอยู่ หรือว่าอยากที่จะหาอะไรมาเติมเต็มหรือเปล่านะครับ หรือแม้แต่กระทั่งการได้นั่งชิลๆฟังเพลง แล้วก็ได้ดูวิวทิวทัศน์ที่ เราเนี่ยไม่เคยได้มองในตอนที่เรายุ่งๆ มันก็รู้สึกว่าแค่นี้เนี่ยความเหงามันก็มีค่ามากๆแล้วนะฮะ อย่ามองว่าความเหงาเป็นสิ่งที่แย่เลยครับ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกเหงาแล้วก็ไม่มีใครคุยด้วยเนี่ย ผมบอกทุกคลิปเลยว่าเราเนี่ยก็ยังอยู่ที่นี่อยู่เสมอนะฮะ จริงๆแล้วคลิปนี้ผมอยากที่จะเอาหลายๆเกมมาเป็น background แล้วก็มาพูดถึงนะครับ แต่ว่ามันขี้เกียจนะ <laughs> ขี้เกียจไปอัดหลายๆเกมนะฮะ ก็เอาไว้โอกาสหน้าถ้าเกิดว่าผมได้มีโอกาสได้เล่นเกมอื่นๆ หรือแม้แต่กระทั่งยูเมนิกิยูเมทูกิกิอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าคิดถึงเหมือนกันนะฮะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะฮะ ไม่ว่าคลิปนี้จะยอดวิวสักเท่าไหร่ แต่ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยได้อะไรกลับไปซะบ้างนะฮะ แล้วก็ได้คิดอะไรบางอย่างที่ในตอนปกติเนี่ยอาจจะไม่ได้คิดนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขในทุกๆวัน ขอบคุณที่ดูคลิปวิดีโอผมจบนะฮะ ทุกคนเนี่ยเก่งมากๆเลยที่ดูคลิปผมจบ ก็ขอบคุณจริงๆครับ ไม่ว่าเราจะได้เจอกันอีก หรือว่าเราจะไม่ได้เจอกันอีกแล้ว ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ ผมก็ขอตัวไปเล่น Hollow Knight อีกรอบให้มันจบ